สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเกษตรริมรั้วบ้าน Garden Corner by หนึ่งนะคะ วันนี้ก็จะเอาชื่อกุหลาบแล้วก็ รายละเอียดของกุหลาบแต่ละสายพันธุ์ที่สามารถพบได้ในประเทศไทยนะคะ แล้วก็ รูปทรงดอก ที่เราจะเห็นในประเทศไทยนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ สำหรับช่องทางการติดต่อก็คือช่อง YouTube เกษตรริมรั้วบ้าน แล้วก็แฟนเพจเกษตรริมรั้วบ้าน แล้วก็ โรดแลนด์การ์เด้นนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาหนึ่งลงคลิปใหม่ๆนะคะ แล้วก็การสนับสนุนช่องง่ายๆ ก็คือช่วยดูโฆษณาแบบไม่ข้ามนะคะ เพื่อที่ว่าหนึ่งจะได้มีงบไปซื้อกุหลาบมาปลูก แล้วจะได้มาแชร์ว่าต้นไหนดีต้นไหนปลูกลำบากหรือยากยังไงกันนะคะ ขอให้ทุกคนรวยๆ แล้วก็มีเงินไปเอฟกุหลาบกันได้เยอะๆนะคะ แล้วก็ปลูกกุหลาบกันได้สวยๆค่ะ เอาละค่ะ ก็มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะคะ แล้วก็ขอออกตัวไปก่อนนะคะว่าหนึ่งไม่เก่งภาษาอังกฤษนะคะ ฉะนั้นการอ่านออกเสียงอาจจะไม่ถูกต้องตามหลักไวยากรณ์นะคะ รวมถึงอาจจะมีบางต้นชื่อผิดนะคะ ก็ได้ อย่าเพิ่งเชื่อนะคะ ลองไปหาข้อมูลกันก่อนนะคะ เพราะว่าหนึ่งอ่านตามป้ายที่เขาติดมาให้นะคะ บางทีก็อาจจะมีผิดมีถูกบ้าง แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ก็น่าจะเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วค่ะ ที่ไม่น่าจะผิดนะคะ ดูสายพันธุ์แรกกันเลยค่ะ Port Sunlight นะคะ Port Sunlight เป็นกุหลาบค่ายเดวิดออสตินนะคะ สีเหลืองส้มนะคะ บีช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก ถึง สองพันสิบแปด นะคะ เป็นกุหลาบพุ่มกลุ่ม English Rose นะคะ ไม่ เอ่อ บางคนก็บอกว่ากลิ่นอ่อนนะคะ หรือไม่ก็ แทบจะไม่ได้กลิ่นเลย หรือได้กลิ่นเป็นกลิ่นน้ำชานะคะ กลีบนะคะ จะมีอยู่มากกว่า เก้าสิบ กลีบนะคะ สีเหลืองส้ม แอปริคอตแบบรวมๆนะคะ ความใหญ่ของดอกอยู่ที่ประมาณ สามจุดห้า นิ้วนะคะ ต้นนะคะสูงอยู่ที่ประมาณ สี่ ฟุตนะคะ สิบเอ็ด นิ้วหรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตรค่ะ สองนะคะ Carding Milk ค่ะ เป็นกุหลาบอังกฤษนะคะ เป็นกุหลาบพุ่มค่ะ จัดแสดงครั้งแรกที่ประเทศอังกฤษเมื่อปีคริสตศักราช สองพันสี่ นะคะ กลิ่นของเขากลิ่นหอมแบบกลิ่นเมอร์ค่ะ กลิ่นหอมแบบหวานๆไม่ฉุนนะคะ ไม่ ไม่แหลม กลิ่นหอมปานกลางนะคะ ขนาดดอกอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ กลีบนะคะ บานเต็มที่นะคะ จะประมาณนั้น แล้วก็ออกดอกเป็นกระจุกเล็กๆแบบนี้นะคะ คือจะเป็นสีแอปริคอตนะคะ หรือสีผสมเหลืองแบบนี้นะคะ ขนาดดอกประมาณ สาม นิ้วนะคะ ต้นสูงประมาณ สี่ ฟุตค่ะ สูงหรือว่าสูงประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตรนั่นเอง ขนาดกว้างของทรงพุ่มนะคะ อยู่ที่ประมาณ สาม ฟุตค่ะ หรือประมาณ เก้าสิบ เซนติเมตรค่ะ สำหรับหนามนะคะ ก็ปานกลางนะคะ ตามฉบับของกุหลาบเลยนะคะ ก็ขึ้นตามกิ่งก้านแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ หนามของเขาค่ะ ต่อไปนะคะ แคลร์ออสตินนะคะ เป็นกุหลาบค่ายเดวิดออสตินเหมือนกันค่ะ เป็นกุหลาบที่ตั้งชื่อตามลูกสาวของเดวิดออสตินนะคะ บีดช่วงประมาณปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก ถึง สองพันสิบแปด นะคะ ที่ประเทศอังกฤษค่ะ จัดแสดงครั้งแรกปี สองพันสี่ ค่ะ เป็นกุหลาบพุ่ม คอลเลกชัน English Rose Collection ค่ะ กลิ่นนะคะ เป็นกลิ่นมือหอมแรงนะคะ กลีบดอกสูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กลีบเลยทีเดียวนะคะ เมื่อบานเต็มที่นะคะ หรือมีกลีบมากกว่า สี่สิบเอ็ด กลีบค่ะ ดอกจะกระจุกเป็นขนาดเล็กทรงกลมนะคะ บานเป็นสี่ส่วนแบบนี้นะคะ ขนาดดอกนะคะอยู่ที่ประมาณ สามจุดห้า นิ้วค่ะ ความสูงของต้นก็อยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด ฟุตนะคะ หรือประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร ถึง สามร้อยหกสิบ เซนติเมตร เลยทีเดียว ความกว้างของพุ่มอยู่ที่ประมาณ เอ่อ หนึ่งร้อย เซนติเมตรค่ะ ดอกนะคะก็ออกแนวนี้ค่ะ ก็คือเหลืองๆ ออกขาวๆ เหลืองๆ นะคะ ครีมครีม ครีมมี่นะคะ ต่อไปนะคะ เป็นสายพันธุ์ที่ชื่อกันคล้ายกันมากกับแคลร์ออสติน นั่นก็คือแคโรสนะคะ บีดช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก ถึง สองพันสิบแปด นะคะ จัดแสดงครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ค่ะ เป็นกุหลาบพุ่มนะคะ คอลเลกชัน English Rose เหมือนเดิมนะคะ กลิ่นหอมแรงค่ะ เป็นกุหลาบที่ทรงถ้วยนะคะ เขาบอกอย่างนั้น แล้วก็มีกลีบประมาณแบบ double เลยนะคะ ก็คือ สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้า กลีบนะคะ สำหรับสีดอกนะคะ สีชมพู แต่ว่าช่วงที่หนึ่งไปเห็นน่ะ ตอนนั้นเป็นช่วงต้นหนาวแล้วนะคะ ก็คือเดือนพฤศจิกายนนะคะ ดอกออกเป็นสีครีมครีมชมพูแบบนี้ค่ะ ดอกใหญ่มากเลยนะคะ ขนาดดอกประมาณ สี่ นิ้วค่ะ ต้นสูงประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร ถึง สองร้อยสี่สิบห้า เซนติเมตรนะคะ ส่วนความกว้างของพุ่มอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตรค่ะ กลิ่นนะคะของเขาเนี่ย เขาในป้ายของเขาชื่อว่า Light Fragrance นะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าแปลอะไรลองไปแปลกันเองนะคะ ฉันไม่กล้าดมนะคะ เพราะว่ายากันเชื้อราเพียบทั้งสวนเลยนะคะ ขนาดว่าอยู่แป๊บๆนะคะ ก็ยังคันคันมือคันตามตัวเลยนะคะ เป็นคนที่แพ้ง่ายค่ะ ก็เลยไม่กล้าเสี่ยงค่ะ ไปปลูกพันธุ์นี้นะคะ ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันบ้างนะคะ ว่าปลูกยากง่ายยังไงนะคะ หนึ่งยังไม่เคยปลูกนะ พันธุ์ต่อไปนะคะ Princess Anne นะคะ เป็นกุหลาบดอกใหญ่มากนะคะ น่าจะประมาณสี่นิ้วเลยทีเดียวนะคะ กุหลาบค่ายเดวิดออสตินนะคะ บีดประมาณช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก ถึงปี สองพันสิบแปด นะคะ จัดแสดงครั้งแรกที่แสดงครั้งแรกปีคริสตศักราช สองพันสิบ ค่ะ กุหลาบพุ่ม คอลเลกชัน English Rose เหมือนกันนะคะ บอกว่าเป็นสีชมพูเข้มนะคะ เท่าที่เห็นก็เข้มจริงๆค่ะ เป็นออกแนวแบบสีบานเย็นเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ขนาดดอกอยู่ที่ประมาณ สามจุดห้า นิ้ว วันนั้นหนึ่งก็เห็นประมาณนั้นนะคะ ประมาณเกือบสี่นิ้วค่ะ ต้นสูงประมาณ เก้าสิบ เซนนะคะ พุ่มกว้างประมาณ เจ็ดสิบ เซนติเมตรนะคะ ใช่ค่ะ วันนั้นต้นพุ่มไม่ใหญ่เลยนะคะ อยู่เตี้ยๆเลี่ยดินอยู่ในสวนนะคะ ของร้านนะคะ ใครที่อยากได้กุหลาบพุ่มเตี้ยๆนะคะ ก็แนะนำเลยค่ะ Princess Anne นะคะ อับหนามนะคะ อยู่ประมาณนี้ค่ะ นี่เป็นหนามเล็กๆนะคะ ไม่ใหญ่มากนะคะ ดอกใหญ่ค่ะ ใครที่บอกว่าปลูกกุหลาบดอกไม่ใหญ่ลองหา Princess Anne มาปลูกนะคะ มีกำลังใจขึ้นนะคะ ต่อให้ต้นโทรมยังไงหนึ่งว่าดอกคงไม่ต่ำกว่าสองนิ้วแน่นอนค่ะ กลิ่นนะคะ เป็นกลิ่นอ่อนๆนะคะ แบบละมุนละมุนจนถึงกลิ่นหอมแรงนะคะ เป็นกลิ่นแนวกลิ่นน้ำชานะคะ ไปนะคะ โมลินุกนะคะ เป็นกุหลาบค่ายเดวิดออสตินเหมือนกันค่ะ บีดช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก นะคะ ถึงปีคริสตศักราช สองพันสิบแปด ค่ะ เป็นกุหลาบค่ายเดวิดออสตินนะคะ คอลเลกชัน English Rose เช่นกันค่ะ สำหรับกลิ่นนะคะ กลิ่นหอมอ่อนนะคะ ไม่ไม่แรงมากนะคะ กลิ่นออกชะมดนะคะ ขนาดดอกนะคะ อยู่ที่ประมาณ สองจุดเจ็ดห้า นิ้วนะคะ ดอกบานเต็มที่ก็คืออยู่ที่ประมาณ สี่สิบเอ็ด กลีบขึ้นไปนะคะ ลักษณะดอกเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นคลัสเตอร์นะคะ เป็นดอกขนาดเล็กนะคะ ไม่ใหญ่นะคะ สำหรับทรงพุ่มนะคะ สูงอยู่ที่ประมาณ สอง ฟุตถึง สาม ฟุตนะคะ หรือประมาณ หกสิบ เซนถึง เก้าสิบ เซนติเมตรค่ะ สำหรับหนามนะคะ ก็ไม่ค่อยมีนะคะ ตามรูปเลยนะคะ นี่นะคะ ถ้าเกิดใครอยากได้กุหลาบมาปลูกนะคะ ที่ออกดอกบ่อยๆนะคะ เหมือนโมรินุกก็ลองเอามาปลูกกันได้นะคะ ไปอังกฤษกันบ่อยแล้วเราก็ไปค่ายอื่นกันบ้างนะคะ คราวนี้เป็น Stairway to Heaven นะคะ เป็นกุหลาบ ที่มีขนาดพุ่มที่สูงมากเลยนะคะเขาบอกว่าเป็นกุหลาบฟลอริบันดานะคะ กลิ่นนั้นเขาบอกว่าความคิดเห็นคือหลากหลายว่าหลายกลิ่นนะคะ ไม่ไม่สามารถฟันธงแน่ชัดได้นะคะ ขนาดดอกนะคะ อยู่ที่ประมาณ หกนิ้วเลยนะคะ ออกดอกเป็นพวงแบบนี้นะคะ ที่หนึ่งเห็นวันนั้นนี่น่าจะอยู่ประมาณสามนิ้วครึ่งได้อยู่นะคะ แล้วก็มีค้าๆกันไปสองนิ้วบ้างอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าออกดอกเป็นพวงเป็นช่อนะคะ สีแดงสดนะคะ คือถ้าเกิดทำซุ้มกุหลาบนี้เหมือนเป็นซุ้มในการ์ตูนของวอลต์ดิสนีย์เลยทีเดียวนะคะ ดอกสวยน่ารักมากเลยค่ะ แล้วก็พุ่มสูงมากนะคะ เป็นกุหลาบสัญชาติสหรัฐอเมริกานะคะ ของดรเคทนะคะ ดับเบิลยู ซารีนะคะ ลองไปหาอ่านกันเองแล้วกันเนาะ จัดเป็นกุหลาบเลื้อยนะคะ ไม้เลื้อยดอกใหญ่ค่ะ ขนาดดอกนะคะ เอ่อ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้ากลีบนะคะ สีแดงสดค่ะ พุ่มนะคะ เขาบอกว่าสูงประมาณ สามร้อยห้า ถึง สามร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรนะคะ ความกว้างของพุ่มอยู่ที่ประมาณ หกสิบ เซนติเมตรค่ะ เหมาะมากเลยที่จะเอาเป็นไม้เลื้อยนะคะ ไต่ซุ้มนะคะ ทำเป็นอุโมงค์กุหลาบก็ได้นะคะ สีแดงจัดจ้านมากนะคะ ต่อไปเราไปดูกุหลาบสีขาวกันบ้างนะคะ ที่สามารถทำเป็นซุ้มสูงได้นะคะ นั่นก็คือ Prosperity นะคะ เป็นกุหลาบบิดมัดนะคะ กลิ่นหอมชะมดค่ะ กลิ่นหอมอ่อนจนถึงปานกลางนะคะ สีดอกจะเป็นสีขาวนะคะ สำหรับดอกช่วงหน้าหนาวอาจจะมีสีครีมปนรวมถึงมีสีชมพู แล้วก็สีออกแบบน้ำตาลน้ำตาลอ่อนๆนะคะ ให้ด้วยนะคะ นะคะ เป็นสีแบบนี้นะคะ เป็นดอกช่วงฤดูหนาวนะคะ ช่วงเดือนพฤศจิกายนค่ะ หนึ่งเคยปลูกนะคะ เขาแตกกิ่งก้านดีนะคะ ขนาดดอกของเขาอยู่ที่ประมาณหนึ่งนิ้วถึง สองจุดห้า นิ้วครึ่งนะคะ ความสูงของพุ่มอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตรถึง สองร้อย เซนติเมตรนะคะ ความกว้างของพุ่มนี้อยู่ประมาณ เอ่อ เก้าสิบ เซนได้อยู่นะคะ กิ่งก้านของเขาค่อนข้างแตกตาดีนะคะ ยาวนะคะ เวลาแตกนะคะ ดอกก็จะออกดอกเป็นพวงแบบนี้ค่ะ ไม่ต่ำกว่า สิบ ดอกนะคะ นะคะ เพื่อนๆก็สามารถหามาปลูกได้นะคะ สำหรับใครที่ชอบแนวกุหลาบเล็กๆ น่ารักน่ารักคล้ายกุหลาบหนูนะคะ สีดอกขาวๆแบบนี้นะคะ แล้วก็สามารถจัดเป็นซุ้มกุหลาบได้ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ เรากลับมาค่ายเดวิดออสตินกันต่อนะคะ ชื่อสายพันธุ์ก็คืออุตเซียอีฟนะคะ ตามป้ายนะ แต่ถ้าเกิดอ่านตาม Google นะคะ ค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ ก็ลองไปอ่านกันดูนะคะ แต่ถ้าเกิดพูดอุตตาเซียอีฟเนี่ย ทางร้านน่าจะรู้จักนะคะ กุหลาบค่ายเดวิดออสตินนะคะ บีดเมื่อปีประมาณคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก ถึง สองพันสิบแปด นะคะ เป็นกุหลาบพุ่มนะคะ English Rose นะคะ กลิ่นหอมแรงนะคะ กลิ่นหอมผลไม้ ขนาดทรงพุ่มนะคะ สูงประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรนะคะ ความกว้างก็อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรเช่นกันค่ะ สีดอกแอปริคอตชมพูนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ดอกไม่ใหญ่มากนะคะ ดอกประมาณ สองนิ้วครึ่งนะคะ ถึงสามนิ้วค่ะ คราวนี้เราไปดูกุหลาบฝรั่งเศสกันบ้างนะคะ แมรี่เรานะคะ เป็นกุหลาบฝรั่งเศสค่ะ บีดก่อนปีคริสตศักราช สองพันเก้า นะคะ เป็นกุหลาบ hybrid tree ค่ะ สีแดงสดนะคะ ขนาดดอกอยู่ที่ประมาณ สี่จุดสองห้า นิ้วเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ดอกเนี่ย เวลาบานเต็มที่นะคะ มีดอกแบบเต็ม option เลยก็คืออยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหกถึงสี่สิบ กลีบนะคะ อันนี้เป็นทรงดอกของประเทศไทยนะคะ ดอกกลมกริ๊กเป็นถ้วยเลยนะคะ แน่นมากนะคะ ถ้าเกิดใครชอบแนวนี้นะคะ ก็ลองไปหามาปลูกกันดูได้นะคะ ขนาดพุ่มนะคะ สูงอยู่ประมาณที่ สอง ฟุตถึง สามจุดห้า ฟุตนะคะ หรือประมาณ หกสิบ เซนติเมตรถึง เก้าสิบ เซนติเมตรค่ะ กลิ่นเขาไม่ได้บอกไว้นะคะ หนึ่งก็ไม่ได้ดมนะคะ เพราะว่าดอกกุหลาบที่สวนนี้ถ้าไม่จำเป็นจะไม่ดมเลย เพราะว่าเขาจะมียาค่อนข้างเยอะนะคะ ก็เลยไม่กล้าค่ะ กลัวจมูกพังนะคะ ได้แต่ดูและจับแบบเบาๆนะคะ จับมากก็ไม่ได้นะคะ คันมือเลย แต่ก็อยากจะเก็บรวบรวมไว้ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ว่ากุหลาบในประเทศไทยเนี่ยทรงดอกเป็นยังไงนะคะ แล้วก็หน้าตาดอกเขาเป็นยังไงนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็จะ สิบห้า นาทีแล้ว ขอเป็นสายพันธุ์สุดท้ายแล้วกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ แคมาแตงนะคะ เป็นกุหลาบฝรั่งเศสค่ะ บีบเมื่อปีประมาณคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด นะคะ เป็นไม้เลื้อยนะคะ ฟลอริบันดานะคะ ดอก หนึ่งว่าก็ดอกขนาดปานกลางนะ แต่ว่าในข้อมูลเขาบอกว่าเป็นดอกขนาดใหญ่ เท่าที่เห็นในประเทศไทยนะคะ กลิ่นหอมหวานนะคะ กลิ่นหอมปานกลางนะคะ ไม่ถึงกับแรงมากนะคะ ไม่ได้บอกว่าเป็นกลิ่นอะไรนะคะ วันนั้นก็ไม่กล้าดมนะคะ สีดอกเป็นออกสีชมพูนะคะ แบบนี้นะคะ อ่อนๆนะคะ ดอก สองจุดห้า นิ้วนะคะ ต้นสูงประมาณ สองร้อยถึงสามร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรนะคะ พุ่มกว้างประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตรค่ะ สามารถเอามาทำเป็นซุ้มกุหลาบได้นะคะ ออกดอกบ่อยออกดอกดก แล้วก็สายพันธุ์นี้นะคะ เห็นค่อนข้างบ่อยนะคะ คิดว่าน่าจะเลี้ยงไม่ยากนะคะ น่าจะเป็นที่นิยมนะคะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองหามาปลูกกันดูนะคะ วันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาลงคลิปใหม่ๆนะคะ แล้วก็ถ้ามีคำถามอะไรก็สามารถถามได้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ หรือว่าจะถามที่แฟนเพจเกษตรริมรั้วบ้านหรือโรสแลนด์การ์เด้นก็ได้นะคะสำหรับเวลาลงคลิปอยู่ที่ประมาณเวลาสองทุ่มของทุกวันนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ลงทุกวันนะ เพื่อนๆลองมาส่องดูแล้วกัน ก็จะพยายามลงให้ได้ทุกสัปดาห์นะคะ วันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้โอกาสหน้าไว้พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ